ผมหมั่นไส้คนนี้มากเลยครับ พอมานั่งตรงนี้ใส่เสื้อตัวนี้แล้ว เกิดความรู้สึกหมั่นไส้อะ <laughs> สี อื้อหืออ่ะใส่หมวก ใส่หมวกหน่อยสิ เข้ามันเข้ากันมากเลยเอาใบนี้ด้วยนะ อื้อหือคุณยุ้ย
โย โย
หมั่นไส้ไหม ไป ไปเที่ยวกับเขา โดลุกขึ้นหน่อยอ่ะขยับไปตรงนู้นแดด โดลุกขึ้นลุกขึ้นไปนั่งนู้นแดด นี่ครับ ก็ หลังจาก คลิปก่อนหน้าเรา รับประทาน อาหารเช้าก็เรียบร้อยครับ เราก็จะต้องมีการปรับ แคมป์ของเรา ให้ต่อสู้กับ ฝนฟ้าซึ่ง ทางท่านเจ้าของมาเตือนบอกว่าวันนี้น่าจะตกนะ นี่ครับ โดเปิดคลิปให้พ่อหน่อยสวัสดีครับ
ทำไปด้วยหน่อย
ช่องโดโด
สวัสดีครับเป็นวันครับท่านโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินรัฐบาลในยูทูบ
ครับอืมครูตั๊ก นี่ฮะ ปล่อยให้ทีมงาน ปรับ สถานที่ แคมป์ของเรา ให้ครอบคลุมพื้นที่กันฝนได้มากขึ้นนะ พาเดินมาดูสายน้ำหน่อย แสงแดดอ่อนๆครับ ก็จะเห็น น้ำใสไหลเย็น น้ำใสมาก นี่ฮะ อย่างที่เพื่อนๆดูจากคลิปก่อนหน้านี้ น้ำนี่ไหลย้อนนะฮะ ไหลย้อนปกติเนี่ยถ้าผมอยู่เมืองกาญอยู่แถว แก่งกระจานเนี่ย ยืนอย่างเงี้ยน้ำมักน้ำมักจะไหลไปทางนี้ แต่นี่น้ำเขาไหลย้อน ไหลย้อนไปทางเหนือ ใสมากครับ นี่ครับ การปรับปรุงที่พักของเราให้มีร่มเงากว้างใหญ่ขึ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาฟลายชีตตัวใหม่ มากาง แดดเริ่มออกครับ เข้าสู่ ประมาณใกล้ๆเที่ยง แต่ลมพัดเย็นสบายฮะ เดี๋ยวทริปนี้ เรามีเชฟ จากประเทศญี่ปุ่น เขาได้ทำไปหนึ่งเมนูแล้วครับ เมนูทำกาแฟหก <laughs> คุณอยู่ เอ่อตอนนี้ตอนตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว
อ้าว จะ
เอ่อคุณลุงตู่ตื่นมาตั้งแต่หกโมง ยังไม่ได้กินกาแฟเลย <laughs> ชงไปชงมาหก
วันหลังจะไม่เอา
ชงให้คนอื่น กิน
จะไม่ต้อง
พอของตัวเองหก
อืม
นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเมนูวันนี้เราเตรียมมาแล้วฮะ ข้าวญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นเดี๋ยวจะมีเชฟ เชฟท็อปเชฟท็อป จะมารังสรรค์เมนูเอาเดินไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นล้างจานอยู่ตรงนี้ อ๋อไปขอใบตองขอใบตอง วันนี้มื้อนี้ปูโต๊ะด้วยใบตองได้เลย เก้าอี้เยอะ ทำอะไรนะ ข้าว หุงข้าวญี่ปุ่น จะหุงข้าวญี่ปุ่น ไปขอใบตอง อยู่ในเมนูของเราป่ะเนี่ยใบตองเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
อาจารย์มีปลาส้มมาใช่ไหม
มีปลาส้มมา
นี่แหละครับ
อ่า
ต้องนำใบตองมา
เอ้าไหนบอกทำอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นปลาส้มนี่ก็ญี่ปุ่นไหม
มีปลาส้มไม่ญี่ปุ่นครับ
<laughs> แต่ว่าซื้อข้าวญี่ปุ่นมานะ
ครับผม
ทำอะไรข้าวผัด
ข้าวผัดกระเทียม
อ่าแต่เดี๋ยวกลางวันนี้เดี๋ยวเอาปลาส้มไปเป็น อะไรกินเล่นๆกันกลางวันเนาะ
ครับได้
ตามเชฟท็อปมา จริงๆที่นี่เขาก็มีอาหารให้เราโทรสั่งได้นะฮะหมูกระทะส้มตำ อ่า นี่ปลาส้มอยู่นี่พี่ท็อป นี่ครับ ปลาส้ม ปลาส้มปากช่อง มาจากปากช่องก็เอาปลาส้มมาด้วย เป็นเพื่อนย้อนไปดูเป็นเจ้าของคุณป้าที่อยู่ในตลาดสดเทศบาลปากช่อง เนี่ยเชฟท็อป
อ๋อ
ซื้อของป้าที่เขาอยู่เทศบาลปากช่องแต่เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนทำส่งไปใส่ถุง
ครับ ครับ
ที่ขายตามของฝากร้านของฝากในปั๊มเอาออกเนาะ น้ำแข็งมันเข้า
อืม แช่ไว้ก่อนก็ได้
แช่ไว้ก่อนก็ได้
กาแฟกำลังดื่ม
เดี๋ยวมาดูว่ารังสรรค์
ไม่ต้องเอา
เมื่อกี้กาแฟน่ากินน่ากินเนาะหก
ไม่เหลือเลย
เอาไปล้างมาแล้วเหรอ
เอาไปล้างหมดเลย
พี่โดสนุกไหม
เห็นไหมครับ
ตั้งแต่ตื่นมายังไม่อาบน้ำเลยอากาศเย็นสบายมากครูตั๊ก
ยังไม่ได้อาบ
ได้เลิกหรือยัง
สิบเอ็ดโมงอาบ
สิบเอ็ดโมงจะอาบใช่ไหม
มันหนาว
อาบน้ำตอนเช้าตอนสิบเอ็ดโมง
อืม
ลองลองเทมาดูสิ
โอ้โห
ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกันว่าจะหุงแบบไหนเขามีคำอธิบายภาษาไทยไหมข้างหลังนะคุณยุ้ยนะ แต่ตอนนี้การกะน้ำมาสิ
อืม
มีแหละมองไม่เห็น
เนี่ยเราลองอ่านภาษาญี่ปุ่นดีว่ากัน
อ่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าเทน้ำกับข้าวลงพร้อมกัน
อืม
โอ้อ่านภาษาญี่ปุ่นก็ได้
เทน้ำกับข้าวลงพร้อมกัน
แช่ไว้ประมาณสิบ
ไหนมันมันญี่ปุ่นตรงไหนเทเทน้ำกับข้าว
เทน้ำ
เทน้ำ อันโนเทน้ำ กับข้าวลงพร้อมกัน
สามสิบนาที
มัน
เยี่ยมแล้วค่ะ
สามสิบนาที อ่าเชฟกำลังศึกษาข้อมูล
เราล้างหม้อ
ข้าวญี่ปุ่นฮะ เม็ดมันเป็นไงเดี๋ยวมาดู
อ๋อข้าวชูชีนี่หว่า
นี่นี่ภาษาไทยปะเนี่ย
เพื่อไทยครับ
ไม่อ่านแล้วตรงนี้ ไปอ่านทำไมภาษาญี่ปุ่นแล้วภาษาไทยไม่อ่าน
เดี๋ยวข้าวญี่ปุ่น
คุณยุ้ย
อ่านออกไงอาจารย์
เขามีสติกเกอร์ภาษาไทยแปะอยู่ข้างบนไม่อ่าน
จะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ได้
อ่านภาษาญี่ปุ่นให้ได้ เขาว่าไง
แช่ข้าวไว้สามสิบนาที
อ่า
แค่ช่าไว้
เป็นภาษาญี่ปุ่นละ
ได้
เออแค่แช็คแช่โนแช่เกา
เขา
สามสิบนาที
หนึ่งต่อหนึ่ง
ภาคมวยแล้ว
มองไม่เห็นเลยไม่ดู
โอเค
โอเคแล้วเข้าใจแล้ว
แช่ไว้สามสิบนาที
อ่าเชฟญี่ปุ่น แล้วแล้วมากน้อยแค่ไหนอะ
แล้วไงต่อ
ท่านจะทำอะไรข้าวผัด
ก็ผัด
ข้าวผัดกระเทียม
ใช่ครับ
ข้าวญี่ปุ่น
ครับ
อ๋อ
ยากเหรอ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ข้าวผัดกระเทียมข้าวญี่ปุ่น
หนึ่งต่อหนึ่งจุดสาม อ๋อ
อ่ะงั้นขั้นตอนนี้แช่สามสิบนาทีก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราไม่เอาแค่
เสียมันเป็นข้าวแข็งเนาะ
เป็นข้าวชูชีครับ
ข้าวซูชิอ๋อข้าวที่ทำซูชิเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตา นี่ก็อ่านว่าอะไร ซูชิสึ <laughs> เดี๋ยวคนรู้ภาษาญี่ปุ่นด่าแน่เลย
เล็กข้าว
อืม อันนี้ฮะ หน้าตาอ๋อข้าวทำซูชิโอ้มันเป็นกลมๆอ่ะ หรือข้าวข้าวหอมมะลิไปหักหรือเปล่าคุณยุ้ย
ข้าว
ข้าวข้าวหอม
เอาหั่นทีละครึ่งจาน
เออเขาหยิบข้าวหอมมะลิมาหั่นมาหั่นมาหั่นน่ะ
เดี๋ยวเหรอ
ไหนเชฟเชฟเชฟเราใส่ฝ่ามือ นี่ มันเป็นเม็ดอย่างนี้อย่างนี้เลยเนาะ
เม็ดข้าวญี่ปุ่นเลย
แต่เขามีจมูกข้าวมีข้าวที่ทำซูชิ
เคยแต่กินนะอาจารย์ไม่เคยหุง
ใช่ คุณยุ้ย
ต้องแช่ไว้ครึ่ง
เอ่อประชาสัมพันธ์ให้ทางนี่เขาหน่อยขอบคุณนี่เขาหน่อย
อืม
สถานที่เอาแบกกล้วยมาให้เครือหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หวีด้วยเครือหนึ่ง
เออเนี่ยหนูได้กินกล้วย
ต้องเรียกเรียกว่าเครือหนึ่ง
เครือหนึ่ง
เอาหมดเลยไหม
เอ่ออะไรนะคุณคุณลุงที่ดูแลที่ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ฮะไปตัดกล้วยป่า
เขา ไปตัดกล้วยมาให้
กล้วยป่าหรือกล้วยปลูกแต่เป็นกล้วยน้ำว้านั่นแหละ
แช่เท่าไหร่นะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ถุงนี้เก้าสิบบาทนะครับ
อืม ก็ได้แล้วแหละประมาณนี้ก็ได้เยอะนะครับเดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นนะ
มันน่าจะขึ้นนะ
มันน่าจะขึ้นเหมือนข้าวไทยไหม
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่น
ข้าวมาจากประเทศญี่ปุ่น
เย้ผล
เยเปิล
อืมไปแค่ครึ่งชั่วโมง
เนาะ
จับเวลา
ญี่ปุ่น
เอาน้ำเนี้ย
เอาถังใหญ่เดี๋ยวนี้เราเทแล้วมันจะ
เอาเอาน้ำในถังของเรา น้ำน้ำนุ่นเขาสูบขึ้นมา
อย่าอย่าหกอีกนะไม่เอานะ <laughs> ไม่ได้กินเลยนะ
มันจะหกตั้งแต่เอียทับถึงช้อนละ
อ่ะ งั้นเดี๋ยว ให้เชฟเขาแช่ข้าวไว้สามสิบนาทีเนาะ
ครับผม
อือหือ
งั้นเดี๋ยวผมไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำก่อน
หนูไม่อ่านได้ไหมอาจารย์
ได้ได้ได้ <laughs> เย็นเหรอ
หนูกลัวเจอเจอเม็ด
เย็น นี่ฮะข้าวแช่แล้ว
หนูกลัวเจอเม็ดหนูต้องค่อยๆ
กล้วยป่ามันจะมีเม็ดหน่อย แต่ผมชิมไปลูกหนึ่งไม่ไม่เจอ แต่ก็รสชาติกล้วยน้ำว้าเราเนี่ยฮะ แต่ลูกสวยมากเลยนะ เปลือกสวยเลย
มันแบบมันมันเพิ่งจะสุกกำลังดีแล้วสุกแล้วเราได้กินเลยไงคะอาจารย์
อืม ใช่ ตัดมา
ค่ะคือแล้วเราหยิบมา
คือมันไม่มีอะไรไปไต่ตอมอ่ะเนาะ ไม่มีอะไรไปไต่ตอมลูกสวยมากเลย ครูตั๊กอร่อยมากเลยลองกินดู กินแล้วไปสิ
กินแล้ว
แล้ว
อืม
กินแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศชิลๆฮะ
เดี๋ยวนะ
ลมพัดเย็นสบายใบไม้ไหวฮะเพื่อนๆ หลังจากเราเปลี่ยนมุม การกาง
ไม่หรอ
แคมป์ของเรา เพราะว่าเมื่อคืนมากางกันตอนมืดๆก็ ไม่ได้ศึกษาภูมิประเทศ พอกางตอนนี้ปุ๊บลมเข้าทางนี้ฮะนี่ไฟชีตกระพือเย็นสบายเลยครับ ระหว่างรอเข้าญี่ปุ่นเราเนาะแช่สามสิบนาทีใช่ไหม เชฟท็อป
ใช่ครับ สามสิบนาที
สามสิบนาทีนี้แกะกระเทียม
แกะกระเทียมครับ
ข้าวผัด กระเทียมข้าวญี่ปุ่น เนี่ยตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมชิวๆเลยครับ มองน้ำไหล ลมพัดเย็นสบายตัดคลิปไป อะไรไป บางคนก็แยกย้ายไปนั่งในเต็นท์ของตัวเองซื้อมาแล้วก็ ก็นั่งให้คุ้มใช่ไหม นี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเสร็จเดี๋ยวเราไปดูเมนูประจำคลิปนี้คือ ข้าวผัด ข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมโดยเชฟท็อปครับ ผมหมั่นไส้คนนี้มากเลยครับ พอมานั่งตรงนี้ใส่เสื้อตัวนี้แล้ว เกิดความรู้สึกหมั่นไส้อะ <laughs> สีอืออ่ะใส่หมวกใส่หมวกหน่อยสิ เข้ามันเข้ากันมากแล้วใบนี้ด้วยนะ อือหือคุณยุ้ย
โย โย
หมั่นไส้ไหม
มันน่าโดนนะเนี่ย
ไป ไปเที่ยวกับเขาทีไรนะ แล้วเห็นเขาใส่เสื้อตัวนี้แล้วแบบ ไม่อยากพาไปเดินตลาดด้วยเลยอ่ะ
<laughs>
นี่ผมไม่ค่อยได้ใส่ตัวนี้เลยนะ
ครบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไอตัวแดงเมื่อกี้ยังใส่บ่อย
เออ
กระเทียมหมู ใส่แล้ว
ครบแล้วนะครึ่งชั่วโมง
กระเทียมกระเทียมกระโดดอ่ะข้าวแช่ครบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
แล้วย่างตก
เดี๋ยวก็รู้กัน
ได้ของหวานมั่งลุง
เชฟท็อปเอ่อเมนูนี้เคยทำมาหลายหนหรือยัง
เคยทำมาแล้วครับ
เคยทำมาแล้วใช่ไหม
ครั้งแรกเลย
อ่าฮะ
เคยทำมาแล้วครั้งแรก
อะไรนะพูดอีกทีเคยทำมาแล้วครับ
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
เหตุผลเนื่องจากว่าวันนั้นไปกินที่ไหนนะ
โรงแรมไหน
สั่ง
อ๋อ
ร้าน แซลมอนร้านกินซ่ามาเขามีข้าว อ่า
ต้องบอกชื่อร้านด้วย
ข้าวกระเทียม ปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอร่อย
อืม อ่า
อ่า
หันหน้าพับเลยเดี๋ยวเป็นเมนูที่จะทำมั่ง
แล้ว จะทำมั่ง ก็เลยถามเชฟบอกว่า เคยทำมาหลายครั้งหรือยัง
ถามว่าใช้ใช้ข้าวอะไร
ครับ เคยทำมาครั้ง <laughs> อะไรนะ
ครั้งแรกครับ
เคยมาเคยจะมาทำที่นี่ครั้งแรกเลยครับ อืม
เลยถามว่าใช้อะไรบ้างข้าวข้าวญี่ปุ่นกระเทียมแล้วก็เนยแค่นั้นแน่ใจ
แล้วเนยมีมาแล้ว
มีมา เบคอนใส่ไหม
ครับ
เบคอนใส่ไหม
มาแล้ว
เบคอนใส่ได้
ผู้ผู้ผู้ช่วยเชฟเดินมาแล้วครับ ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้ว โดไปไหนมา
ไปมา
ไปไหนมา
อาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
เฮ้ยไป
อาบยัง
อาบน้ำสระผม
เอาละครับเอาละครับ
หอมยัง
แล้ว
อืม
อาบน้ำสระผม
อ๋อแต่งตัวหล่อเหมือนพ่ออีก
กิน
อืม
แล้ว
เสื้อทีม
จะทีม
เสื้อทีม ทีมลงอะไร
ไม่ใช่ทีม
ทีมอะไร ทีมลุงตู่
ลุงตู่
ลุงตู่จงเจริญ
ลงร้อน
ลุงตู่จงเจริญ
ลงเจริญ
ต้องทำอย่างนี้ด้วยโดลุงตู่จงเจริญ
จงเจริญ
ลุงนี่ยกมือด้วย
ลงร้อน
ลุงตู่จงเจริญ
ตู่ไหนตู่ไหนพูดดีๆ
พูดบอกพูดช้าๆทำมา
พูดช้าๆ มา ลุงตู่ไหนดูหน่อย กะน้ำยังไง
ข้อเดียวโอ้ข้อปากกา
คือคือคือเมื่อกี้เราแช่แล้วครึ่งชั่วโมงเนาะ ไหนข้าวมันหน้าหน้าตาเป็นไงพอแช่ครึ่งชั่วโมง อืมมันกลายเป็นอย่างนี้
เป็นขาวขุ่น
แล้วคุณก็ทำเหมือนหม้อไฟฟ้าเลยเหรอ ข้อ ข้อเดียว
ข้อเดียวครับ
ข้อเดียว องคุลี
ข้อขา
เขาเรียกว่าข้อขา ข้อ
จะบอกข้อเท้าก็เดี๋ยวยาก
คิดถึงเชฟโด่งเหรอ
<laughs>
ได้เนาะ
ได้ครับ
ไม่เคยหุงหน้านี้
อืมอืม
เหมือนกันหงเหมือนกัน
ตั้งไฟ แล้วก็
ข้าวปกติท็อปยังไม่หุงเลย ข้าวญี่ปุ่นเลย
วันนี้ตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่นแปดโมงครับ
ตื่นแปดโมง
ครับ
แล้วปกติ
แล้วนอนนอนนอนกี่โมง
นอนตีสอง
นอนตีสอง
โม ตีสาม ตีสองนะลุง เกือบเกือบตีสาม
เผื่อจะมาถึงแล้วก็เผื่อจะทำอะไรเสร็จก็ดึกเลย
ทำไมไอไอ ไอที่สตาร์ทมันไม่ อืม ตั้งเลย ไฟอะไรไงเนี่ย ไฟแรงไฟอ่อน
ปกติครับ
ไฟปกติ
แล้วไฟไม่ปกติมันยังไง
มันจะไฟพุ่งๆหน่อย ไฟแรงๆหน่อย
อ๋อ นี่กระเทียมที่จะ
กระเทียม
เอ้ย ผมมีกระเทียมเม็ดใหญ่อ่ะ
โอ้โห เอามาได้ครับ ได้เลยครับ
ครูตั๊ก เปิด
สวยเลย
เดี๋ยวท้ายรถ ลมเริ่มมาครับ ลมเริ่มมา อ่า เรามีอุปกรณ์บังลม เมฆฝน เมฆฝนเริ่มมาแล้วครับ ฟ้าเมื่อเช้าใสๆ แดดไม่มีแล้วตอนนี้ แต่ก็เย็นสบายเนาะ
เต็ม
โอเคครับ
เดี๋ยวมัน
โดกินอะไรเนี่ย โดกินอะไร อะไร โกโก้อะไร
โกโก้ร้อน
โกโก้ร้อนกับขนมอะไร
ขนมปัง
อืม บรรยากาศ เสียงแป๊ะแป๊ะนี่คนเขามันเคี่ยวตีกันนะ ไหนดูซิดูซิดูซิข้าวญี่ปุ่นใกล้แล้ว กูว่าแฉะ <laughs> แฉะไหม
ก็อาจจะแฉะนะ
อืม
เพราะเราไม่เคยหุงไงอาจารย์
ใช่ แต่แต่
ไม่แน่ไม่แน่ เราก็หุงไปเรื่อยๆก่อน
ใช่ อ่า เชฟท็อป ขั้นตอนต่อไปหลังจากแกะกระเทียมอยู่เกือบชั่วโมง ถึงไหม <laughs> หั่นเป็น
เกือบถึง
อ่า เป็นชิ้นๆเล็กๆน้อยๆ แล้วเดี๋ยวทำไงต่อฮะ
แล้วก็เอาไปเจียวให้มัน
อ๋อ
กรอบๆหน่อยนิดนึง
อืม
ที่เหลือก็เอาไว้ใส่
อืม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแห้ง จะได้กินดีไม่ดี เอาเพื่อนๆติดตามต่อไป เป็นไงบ้างคุณยุ้ย ข้าวเรา
ใกล้แล้วค่ะอาจารย์
อืม ก็โอเคเนาะ
อีกนิดนึงเราให้แห้งๆหน่อย
อีกนิดนึงให้มันแห้งหน่อย เชฟ อืม เชฟญี่ปุ่น นิ้วบ่เอาเด้อ เชฟนี่เขาทำข้าวไปนี่เขาจิบน้ำชาไปนะเนี่ย จิบน้ำชาไปด้วย
จะได้สดชื่น
ไหนมีเห็นมีหลายอย่าง อัน อันนี้เอาไปทำอะไรฮะ
อันนี้เอาไว้ผัดใส่กับข้าวครับ
ผัดกับข้าว
ครับ
และอันนู้น
แต่อันนี้ต้องเจียวให้มันเหลืองเหลือง
เจียวให้เหลือง โรยหน้าอะไรอย่างนี้ อ๋อ แล้วผัดกับเนย
ผัดกับเนยครับ
อืม ท่าทางจะหอมอร่อยเนาะ
ปลาช่อนนี่ต้องล้างอีกไหม
ปลาช่อนก็ล้างน้ำ จะจะจะเอาเลยใช่ไหม
จะจะทอดไงกินกับส้มตำ
อ่า
อืมยังมีเมนูปลาช่อนแดดเดียวทอดนะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเตรียมมาทำส้มตำตอนนี้ก่อนตำต้องแต่งหน้าก่อน <laughs> ไปแต่งหน้าในรถกัน อืม อ๋อ
ได้ไหม
นี่คือท็อปปิ้งท็อปปิ้งของ ข้าวผัดกระเทียม ผัดโดยข้าวญี่ปุ่น
ข้างล่างอาจจะข้างล่างอาจเอามาหั่นอย่างนี้ก็ได้ลุงมาเดี๋ยวเขาหั่น
ช่อนแดดเดียว
ครับ ไม่แดดเนี่ยไปจับมาเมื่อกี้ครับ จับมาได้เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ใช้มือเปล่าจับ
ในใน ในลำชีเนี่ยเหรอ
ลุง
ในกระติกอะ
ลุงจับปลามากี่ตัว
จับมาได้ในกระติกใช่ไหมเนี่ย
ลุงมาเร็วมาซักมันซับน้ำหน่อย
อืม
เอาเขียงเขียงเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะข้าวปิดยัง
แดดออกแล้วปิดไฟแล้ว
โอ้ยปลายังช่ำๆเย็นๆเอาเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อยลุง
<coughs> ทอดกินกับส้มตำ
เปิดฝาไว้เขาให้ข้าวแห้งเปิดฝาไว้
เราตากแดดมันก็ได้แห้งไว
เออนั่นแหละวางไว้ตรงนั้น อ๋อเขียงยังไม่เสร็จใช่ไหม เอ้ยเขาว่าเขาไม่เห็นเขียงไม้กลมๆอ่ะลุง
พอ
เอาตัวเองติดเตาให้หน่อย
ดวงตะวันตรง
อะไร
ศีรษะ วิญญาณ
อาจารย์เปิดทำมา
วิญญาณเทพส้มตำ คุณยุ้ย เอ่อเขาได้ชื่อแล้วนะครูตั๊กเนี่ย เทพส้มตำ คือไปกินร้านไหนไม่อร่อยอ่ะตำกินเองอย่างเดียว
เองใช่ไหมครับ ฝีมือ
อันนี้มันติดหรือยังคะอาจารย์
ฮะเพิ่งซื้อมาเหมือนกันกดลงไป
โอ้โอ้
คุณยุ้ยอ่าอ่าอันนั้นกดอันนั้นลงไปก่อนคือมันต้องปิดปิดให้สนิทก่อนแล้วก็กด
อ่ะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไอ้คนทำเปิดเตาก็ไม่หันมาทางยุ้ยอ่ะเธอมาทำหน่อยดิ
ไม่
แต่ยุ้ยเวลายุ้ยจะบิดยุ้ยก็
ยกมันขึ้นก่อนนี่ มันยังไม่ล็อกไง อ่าอ่าเปิด
ไม่เมื่อกี้มันยุ้ยมันตรงนี้มันค้างอยู่
อ๋อ
อ่า
ไม่คุณต้องล็อกมันก่อนนี่ล็อกมันก่อนแล้วค่อยเปิด อืมเรียบร้อย
เราก็ไม่รู้มันติดหรือยังเราก็หลีมองไม่เห็น
อืมเทพส้มตำเริ่มแล้วครับได้ได้เวลาได้ยินเสียง ได้เวลาเปรี้ยวปาก ตำบักฮุนเฮิม
ตั้งบักคุ้มเฮิม
อืม
มะละกอที่ไร่เลยนะ
ใช่ครับ ขโมยปีนเขาเอา แล้วนี่
ขโมยเขาเอามาให้
ข้าวปลา
ลุงตู่ก็
ให้
บอกว่าจับจาก นู่น จับ
จับจากไหนลุง
กระติก
จับได้ไกลมาก
ลุงอยู่ไหนเอ่ย
อันนั้นคือเมนูอะไรปลาส้ม
ใส่
มองไม่เห็นไฟหรอ
ต้องห่อ
ห่อแล้วเดี๋ยวย่างตรงไหนอ่ะ หรือจะจี
ตะแกรงย่างตะแกรงย่างไม่มีใช่ไหม
ตะแกรงย่างเอามาอยู่ใน ดังดังนู่น
มาแล้ว งวดงวดนี้ลุงตู่เขาเอาเต็มร้อย เอาอุปกรณ์มาเต็มร้อย
ไม่ได้เอามาอีกตั้งหลายอย่าง
<laughs> ใส่รถไม่หมด
ท็อปมันมีแล้วใช่ไหม
ต้องต้องไปซื้อรถ ต้องไปซื้อรถใหญ่
รู้แบบเชิญเลย
ไหนดูดิปลาคุงเฮิม
ตู่จงเจริญ
จงจงจงเล่น
ตู่จงเจริญ
จงเล่น
จะตำอะไรครูตั๊กเงยหน้ามองกล้องหน่อยจะตำอะไร
ตำ ปลาร้า
อือหือ
ตำบักฮงเฮิมปลาร้ายังไม่ลืมอะไรมาเนาะ เอาปูหน้ามาแม่ลืมสนิทเลย แช่เลยตู้เย็น
ไปล้างมือแป๊บน้ำยังไม่ร้อน
ต้องลงไปจับปูนาไหม
ไม่คุณตั๊กซื้อมาจากอะไรเปล่าจากอะไรนะคุณ
เออ
จากไอ อะไรล่ะ
ก่อนปากช่องชัยนาทเออ
ชัยนาท
ชัยนาท
ไม่ใช่กำแพงเพชร
เออกำแพงเพชร
ปูนานึ่งนะ
อืมเที่ยวไปไม่กลับบ้านจนลืมแล้วกำแพงเพชรแล้วมา
ต๊อปนะ
แล้วมาปากช่อง ปากช่องแล้วตอนนี้มาอยู่ อะไร ตะนาวศรีสวนผึ้งฮะเพื่อนๆทริปนี้ จากปากช่องโดจากปาก ร้องเพลง
เอาเพลงหนึ่งหนึ่งสองสามปะจะปะจองมาเจ้าลืมสัญญาตายายนานาสัญญา
จาก เจ้าลืม สองเราเมื่อสายยัน
สายันที่โอบลาดอมยามไม่นอนกลับมาขอน้อมแน่
โทน้องแก้วตา
มา นอมนอมาน
สัญญา
ขอ เจ้าอยู่แห่งไหนเมื่อได้เลื่อนลอย
เลื่อนลอย พี
ที่บุญน้องน้องบ่ตั้งค
่ ค้างคืน
ืน
จากน้อง
บ้านดานด
สามีปี
อยู่บงดนตรีตายานมานตัญญา
อยู่วงดนตรี เว้นมามั่นขวัญตา
ที่โอบรับดอ ยังไม่นอนกลับมาขอน้อมแน่มา
อ่ะพอแล้วตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีไอ
คน คนละวันหอ
ร้องแล้วไอพอก่อน
เจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย ที่บุญนอนน้อมบอยทางเงินเออ
ลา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 ตาลาตาดา
ดาดาดา
ตาดาดา
ดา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  ดาดาดา ดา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 
อืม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 
เอ อ เออ เอออืม
สตาร์ทเครื่องแล้วเหรอลุงตู่
เอาบะดาดองมา
สตาร์ทเครื่องยัง
เอาลืมสัญญา
นิดนึง
นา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 
เนี่ยน้ำน้ำชาที่ชงมามันค่อนไปนู่นแล้วนะ ทีแรกมันเต็มยันฝาไม่ใช่เหรอ มันยันฝาไม่ใช่เหรอ อืม ชาอะไรเนี่ยทไวนิ่งหรืออะไร
นุ้ย
ชา
หรือชาอูหลง
ด้านไม่ยอม
มันไม่ร้อนเท่าไหร่ป่ะ มันปิว
อูหลง
มันอะไรล่ะ
ลมมันพัดใช่ไหม
ลมมันพัดเออเอานี่ไปไปบัง
อันนั้นต้มอะไรไว้อ่ะลุงน้ำร้อนเหรอ
อยู่น้ำร้อน
โอ้บอกเมาแล้วคืออะไรอ่ะลุง
เบาแล้ว
เมาแล้ว
มาแล้ว
พ่อเมาแล้ว
เบาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
โดโด้พ่อเมาแล้ว
อ๋อต้องต้องตากด้วย อ๋อให้มันให้มันนุ่มใช่ไหม
ให้มันเหี่ยว
อืมเชฟญี่ปุ่นนี่รู้จักทำใบตองด้วยนะ
ขาดเลย
ลวงล้างใหม่
ไม่เป็นไร
ต้มเสร็จก่อนเดี๋ยวมันจะได้
ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
เอาชิ้นทดลอง
เปล่าไม่ใช่น้ำมันไม่ร้อนสักทีไง
อ๋อเอามาบัง น้ำมันไม่ร้อน อ่าแล้วมาหันตูดให้ผมทำไมเนี่ยลุงตู่ใส่สีชมพูหันตูดให้อีก <laughs>
เบลแฟนใคร
เบลแฟนชาย
ไม่ใช่ท็อป
อ่าท็อปท็อปแฟนชาย
พี่ท็อปแฟนใคร
แฟนพี่อะไร
ไม่ใช่
แฟนพี่
บันทึกไม่ได้มันมันไม่
เบลเอาแล้ว
เอาแล้วเริ่มแล้ว
เอาใหม่
พี่ท็อปแฟนใคร
ชอบแฟนไทย
แฟนใคร
พี่อะไร
พี่เบย์
ตายแล้วเลย
ท็อปแก
ตักก็พยายามป้อนข้อมูลน่าดูอะ
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
เซฟแล้ว
save แล้ว save แล้ว
save แล้วจบเลย
เจ็บแล้ว แล้วก็ลุงตู่ทรอแฟนใคร
เป็นแฟน
อะไร
อายุย
เห็นไหม
อืม
แหมดีนะว่าตอบถูกโดโด้
ไม่ใช
อืม
เอ้ย
แล้วแล้วน้องน้ำฝนน่ะ
่ ลุงตู่
แล้วน้องน้ำฝนน่ะ
ลุงตู่เป็นแฟนน้องน้ำอะไร
เออน้องน้องฟอง
น้องน้ำ
น้องน้ำอะไรน้องน้ำฝน
น้องฝน
อย่าอย่าเดี๋ยวข้อมูล error บันทึกเยอะ ลุงโตแฟนใคร
ตัวให้ได้
ลุงโตแฟนใคร ลุงโตแฟนใคร
ลุงตู่ลุงตู่จงเจริญ
ไทยไทย ดูเล่น
ลุงตู่ยกมือ ลุงตู่จงเจริญ
เลย
ยุ้ยบอกเลยอย่าเฉยใช้ยุ้ย
ไปเรื่องอื่นแล้ว
เออ
ลุงโตแฟนใคร ลุงโตแฟนใคร
เดิน
เป็นใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงวันชัยไหมเหรอเขาเรียกลุงวันชัยป่ะ
ลุงใช้แฟนใคร
คุณแพร
อ่าเห็นไหม
เออ ป้อนป้อนรหัสผิดไง
เออป้อนผิดป้อนผิด
ป้อนรหัสผิด
ไม่หรอกที่เรโดมันจำได้เพราะอะไรเราไปหัวหินและแถวมันก็
หัวเราะน่าเกลียดมากครูตั๊ก
ครูตั้งคะครูตั้งหัวเราะเบาๆนะคะ
อืม
ถ้าเป็นอาจารย์นะคะต้องเราต้องเรียบร้อยค่ะ
อืม
เอ๊ะหรือว่าแก๊สหมด
ยุ้ย
ทำไมมันเหี่ยวลงไปอะไฟอะ
ทำไมเรียกไฟเหี่ยวล่ะ <laughs> ไฟมีเหี่ยวด้วยคุณท็อป
เอ้าจริงๆมันกำลังเดือดอยู่อาจารย์แล้วมันก็เหี่ยวไปอ่ะ
ยกยกขึ้นเนี่ย
ไฟเหี่ยว
มีป่ะ
ไม่เหี่ยวนะ
ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วใช่ไหม
เออมันเหี่ยวจริงๆด้วยคุณยุ้ยเขารู้
จะปิดขึ้นปิด
อืมได้แล้ว
แป๊บ
มาแล้วโอ้ร้อน
เอ้า ทำไมมีอ่ะ
เพิ่งเปลี่ยนมันเพิ่งใส่ไปเมื่อเช้านี้เองแก๊ส
คนขอคกเราหน่อยสิครกส้มตำเรามันครกใหญ่กว่าลงลงสูง
แล้วเราก็มองไม่เห็น
ไปเอาเดินไป เดินไปเอา
ตำไปคำเดียว
ทำไม
ตำ
อันนี้ครก
มันถึง
อาเจาะ
ครกตำพริกกระเทียมพ่อผมตำส้มตำไม่เป็นผมก็ไม่เอาครกใหญ่
ว้ายล่วงมึงร้อน โอ้ย
ไม่ได้เทพส้มตำไปไหนต้องมีครก
อืม
ครกส้มตำ
เราซื้อมาจากอยุธยานะคะ
อืมนั่น
ครกไม้ใช่ไหมครกไม้
เออไม่เหี่ยว นั่นแหละนั่นแหละเอาไปเอาให้หน่อยเห็นไหมหวานหวานนี่คุณปู่อร่อย
เมนูต่างๆที่ชาวคณะกำลังดำเนินการกันนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรจะสำเร็จหรือไม่ อาหารญี่ปุ่นกับอาหารอีสานจะมาปะทะกัน จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง และจะรับประทานกันได้ไหมนะครับ ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ แล้วมาดูกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ